จ่ายดิจ่ายจ่ายจ่ายยิงโอ้โหอะไรวะเล่นอย่างนี้ได้ไงวะ เข้าไปดิเข้าไปดิ โหยเล่นว่างๆไม่จ่ายไว้บ้าเอ้ยเดี๋ยวหมดเวลาหรอก โอ้ เหี้ยเอ้ยแพ้แล้ว แม่งเอ้ย กูจะหาเงินที่ไหนไปคืนเขาวะเนี่ย เฮ้ย
หนูโอนให้พี่แล้วนะ
ขอบใจนะเจนี่ เดี๋ยวยังไงพี่จะรีบหามาคืนให้
หนูเห็นว่าแม่พี่ไม่สบายหรอกนะ หนูถึงให้พี่ยืมอ่ะ ไม่งั้นหนูก็ไม่ให้พี่ยืมหรอก เพราะหนูรู้ ว่าพี่เอาเงินไปเล่นการพนันหมด
ยังไงก็ขอบใจนะ พี่ขอตัวก่อน
เจนนี่ นี่แกให้ไอพี่โอ๊ตมันยืมเงินเหรอ
ใช่ เขาบอกแม่ไม่สบายอ่ะ
ตอแหลมันนะสิ ไอพี่โอ๊ตเนี่ย มันติดการพนันงอมแงมเลย ฉันว่านะ มันเอาเงินไปแทงบอลไปเข้าบ่อนมากกว่า มันยืมเงินฉันไปเป็นหมื่น ทุกวันเนี้ยฉันยังไม่ได้คืนเลย
ฉันก็โดนไปหลายหมื่นเหมือนกันนะ เดี๋ยวเขาคงหามาคืนเองแหละ
มันจะเอาเงินที่ไหนมาคืนแกล่ะ ฉันเห็นมันไล่ยืมคนนู้นทีคนนี้ที ยืมไปทั่วออฟฟิศเลย แกเนี่ยโดนมันหลอกซะละ
มาหาใครอ่ะพ่อหนุ่ม
นี่บ้านไอโอ๊ตใช่ไหม
ใช่ โอ๊ตไม่อยู่ โอ๊ตไปทำงาน มีอะไรกับโอ๊ตเหรอ
ไอโอ๊ตมันติดหนี้บ่อนตั้งหลายแสน แล้วมันก็หายหน้าหายตาไปเลย
หลายแสน หลายแสนเลยเหรอ
ใช่ ฝากบอกมันด้วยนะ ถ้ามันไม่รีบเอามาคืน เจอดีแน่
ไอ้โอ๊ตอีกแล้ว ทำไมแกทำแบบนี้นะโอ๊ตเอ้ย แม่เหนื่อยใจกับแกจริงๆเลย
สวัสดีค่ะ
มาหาใครคะ
นี่ใช่บ้านของคุณธีระไหมคะ
ใช่จ้ะคุณมีธุระอะไรกับเขาเหรอคะ
ดิฉันมาจากบริษัทสินเชื่อค่ะ คุณธีระได้เอาโฉนดบ้านหลังนี้ไปจำนองไว้ ตอนนี้เลยกำหนดส่งมา5 เดือนแล้วค่ะ นี่ค่ะเอกสาร เนื่องจากทางบริษัทไม่สามารถติดต่อคุณธีระได้ ทางบริษัทจำเป็นต้องยึดบ้านหลังนี้ค่ะ
ยึดบ้าน
ใช่ค่ะ ทางบริษัทมีเวลาให้คุณป้า 24 ชั่วโมง เพื่อย้ายของออก พรุ่งนี้ดิฉันจะมาพร้อมกับเจ้าหน้าที่ เดี๋ยววันนี้ดิฉันขอตัวก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ไอ้โอ๊ตทำไมแกทำกับแม่แบบนี้ แล้วแม่จะไปอยู่ที่ไหนล่ะโอ๊ตเอ้ย ทำไมลูกทำกับแม่แบบนี้ ไอ้โอ๊ต แกไม่น่าทำกับแม่เลย แกไม่รักแม่หรือไง ใหญ่ พี่มีปัญหานิดหน่อย พี่ว่า พี่จะมาขอพักอาศัยบ้านแกสักพักจะได้ไหม
ไม่ใช่ว่าผมไม่อยากให้พี่อยู่นะ แต่เมียผมนี่สิ พี่ก็รู้ว่าเมียผมเป็นคนยังไง
จ้ะ ไม่เป็นไร พี่ไม่รบกวนแกแล้วล่ะ อย่างนั้น พี่ขอตัวก่อนก็แล้วกันนะ
ครับ
แม่นั่งนี่ก่อนนะครับ
ครับ
ร้อนไหมแม่
โอ๊ต
ป้าขอร้องอย่าทำอะไรลูกป้าเลย
มึงคิดจะหนีใช่ไหมไอ้โอ๊ตฮะ ถ้ามึงไม่มีเงินมาจ่ายอ่ะ มึงรู้ใช่ไหมว่ามึงจะเป็นยังไง
ผมขอเวลาหน่อยได้ไหม ผมจะหาเงินมาจ่ายให้หมดเลย
กูให้เวลามึง1 อาทิตย์ถ้ามึงไม่มีเงินมาจ่ายอีกนะ มึงคงรู้ใช่ไหมว่ามึงจะโดนอะไร
โอ๊ต เป็นยังไงบ้างลูก
ไม่เป็นไรครับแม่
เจ็บตรงไหนลูก
แม่ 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 แม่
ถึงแกจะเป็นลูกที่เลว เป็นลูกที่ไม่เอาไหน แต่แม่ก็รักแกนะ แม่หาทางออกให้แกได้แล้ว แม่ทำประกันชีวิตไว้ฉบับหนึ่ง ถ้าแม่ตายไป แกก็เอาเงินประกันของแม่ไปใช้หนี้ซะ กลับตัวกลับใจนะลูก แม่คงอยู่ช่วยแกไม่ได้อีกแล้ว การพนันมันเป็นสิ่งที่ไม่ดี การพนันไม่ทำให้ใครรวยได้หรอก เลิกซะนะลูก แล้วเริ่มต้นชีวิตใหม่ แม่รักลูกนะ ไอ้หมาของแม่
ทำไมแม่ทำแบบนี้อะ แม่ตื่นมาคุยกับผมก่อนสิ แม่ แม่อย่าทิ้งผมไปแบบนี้ได้ไหม แม่ ผมขอโทษ ผมมันเป็นลูกที่เลว ผมฆ่าแม่ แม่ตื่นมาคุยกับผมก่อนสิ แม่